โอ้ Xmax แดงมาถึงนี่แล้ว ก็ใช้ไป สามพันสองร้อยยี่สิบห้า กิโล โอ้โห โหเช้านี้เจอของแปลกเลยฮะ โอ้คันนี้เปิดไฟสูงมาเลยฮะ <laughs> หลบไปหลบไป อันนี้คือเลนของฉันนะ บึ้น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  บึ้นบึ้นบึ้น บึ้นโอ้ ภาคยังกับเด็กน้อยเลย สวัสดีครับอยู่กับผม Phat พาไป สวัสดีเช้าที่แสนจะสดใสอะสดใสมากเลยเช้านี้ เจ็ดนาฬิกาสิบสามนาทีฮะตอนนี้ อุณหภูมิเช้านี้อยู่ที่ยี่สิบหกองศาสบายๆฮะ
Okay.
เย็นๆนะเช้านี้เย็นๆ เหมือนพระอาทิตย์เนี่ยจะขึ้นช้านะวันนี้ เช้านี้ก็เหมือนเดิมฮะขี่ไปเล่าไปกับน้องซ่าฮะ บรรยากาศเช้านี้จะเป็นอย่างไรฮะ เดี๋ยวเรามาติดตามชมกัน เช้านี้ก็ หมอกน้องไก่เหมือนเดิมฮะ หอมอีกแล้วหอมอีกแล้ว โอ้หมอกลงอยู่นะ นั่นไงมอง มองไปฝั่งนู้นนี่ไม่เห็นทางเลยฮะ โอ้พี่ใหญ่พี่ใหญ่ เห็นเขาเปิดไฟเลี้ยวกันนะผมก็เลยไม่แซงเนี่ยสองคันเลยเขาจะเลี้ยวข้างหน้าหรือเปล่า เฮ้ หรือว่าลืมปิดนะโอ้คันนี้เลี้ยวแล้วแต่คันนี้น่าจะลืมปิดนะ เห็นเปิดไว้ตั้งนานแล้ว โอ้บรรยากาศความแห้งแล้งเริ่มมาแล้ว ทุ่งนาเริ่มแห้งอะ สีเขียวไม่มีแล้ว ขวาโอเค ซ้ายโอเค เช้านี้ก็ต้องรีบเลยฮะเจ็ดโมงสิบห้าแล้ว กินอาหารฝรั่งมาสองวันแล้วฮะเบาหวานจะขึ้นไหมเนี่ย <laughs> อาหารฝรั่งนี่ไม่ค่อยดีฮะ มันง่ายฮะแต่ว่ามัน มันไม่มีประโยชน์ฮะ มันมีแต่น้ำตาลนะ เช้านี้ก็คึกคักเหมือนเดิมฮะรถก็เรื่อยๆฮะโอ้ใครมา แซงทางโค้งเนี่ย <laughs> โชว์ skill เทพแต่เช้าเลยฮะ อ่ะรถเยอะอยู่รถเยอะอยู่ ไม้กั้นไม่ลงอะโอเค รถไฟไม่มา กระจกเรามี ต้องใช้ประโยชน์นะฮะโอเคนะไม่มีรถตามมานะ มีอยู่แต่ว่าห่างๆฮะ โอ้ตรงนี้อันตรายอะเนี่ย ฉลับมาเนี่ยโดนพี่ใหญ่ ล่อไปกินหัวเอานะ <laughs> โอ้หมอกเริ่มลงแล้ว หมอก พี เอ็ม อะลงแล้วลงหนักแล้วครับตอนนี้ นิ่มดีจริงๆฮะโช้คหลังเนี่ย Forza น่าจะมีโช้คแบบ เอ ดี วี นะ ไม่งั้นนี่มันจะ perfect มากฮะ สาย touring ถูกใจเลยฮะถ้าได้มาเนี่ย ว้าถึงจุดที่อันตรายที่สุดนะ ไฟเขียวนะทุกคน โอ้โหพี่ใหญ่ฟิวเลย เอาตู้มาอันเดียวฮะ <laughs> ยกใส่รถพ่วงมาเลย เดี๋ยวให้กระบะคันนี้เขา กั้นไว้ให้ฮะเยี่ยมเลยเยี่ยมเลย ถ้าไปเมื่อกี้ก็ได้นะ ไปดิวิโก้คันนี้ ไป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  โอ้วันนี้โชคดีฮะ เจ็ดโมงสิบเก้าแล้วโอ้ Xmax แดงมาถึงนี่แล้ว แปลว่าผมช้าแล้วเนี่ย <laughs> ปกติเจอก็จะเจอแกตรงสองซอยข้างหน้านะ เออวันนี้ผมมาช้า หรือว่าแกมาเร็วอะ skill เทพครับแซงทางโค้งอะ <laughs> เฮ้ยนะมองเห็นรถอยู่ ตรงนี้แซงไม่ได้ครับมันมองยากฮะ พ้นโค้งนี่ก่อนโอเค วันนี้วันที่สิบเอ็ดเลยนะน้ำมันเหลืออีกครึ่งถังอะ ตังจะออกแล้ว แซงครับรอช้าอยู่ใหญ่ คันนี้ยี่ห้ออะไรเนี่ย แลมเบต้า เออแลมเบต้าทุกคน เออเหมาะกับผู้หญิงอะ ดู คิคุอาโนเนะ <laughs> สวยดีอะ ไฟท้ายเขาดูพรีเมียมมากอะ แต่เหมือนเขาจะ skill ยังยัง ยังยังอ่อนอยู่นะ เออเลี้ยวไปเลี้ยวไปโอเค โอ้ โล่งทุกคนโล่ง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  อย่ารอช้า จังหวะแล้วโอกาสมาแล้ว ขนาดนั้นเลยนะ เออเหมือนชุดข้างน้องซ่าเนี่ย จะเริ่มแล้วนะ เหมือนมันจะไม่นุ่มแล้ว เหมือนจะเริ่มกระด้างแล้ว รถผมก็ใช้ไป สามพันสองร้อยยี่สิบห้า กิโลโอ้โห โหเช้านี้เจอของแปลกเลยฮะ โคตรเท่ครับเมื่อกี้ มันคือรถรุ่นไหนเนี่ย ไม่ค่อยได้เห็นเลย โอ้พี่ใหญ่มาฮะ พี่ใหญ่มาก็ต้องหาที่หลบนิดหนึ่งนะ พี่ใหญ่แกก็ตัวใหญ่อยู่แล้วฮะ <laughs> แกก็อุตส่าห์ขับชิดแบบว่าชิดข้างทางเลยนะ เจ็ดนาฬิกายี่สิบสองนาที ยังไม่โอเคฮะ โอ้โหรถติดยาวเลยทุกคน โอ้โหมอไซค์ติดยาวฮะแต่ละคนก็มองหาช่องทางนะ ช่องทางที่จะแซงฮะ ต้องมองก่อนนะว่าข้างหน้าเนี่ยพอมีที่ว่างไหม จะได้แซงไปแล้วสามารถเสียบเข้าได้ฮะ เนี่ยแบบแบบนี้ไม่ดีฮะไม่โอเคฮะ มาปาดหน้าฮะ โอ้โหคันใหญ่ฮะคันนี้ โอ้โหสิบล้อมาอีกแล้ว โอ้สิบล้อเลี้ยวข้างหน้าแล้ว เจ็ดโมงยี่สิบสามนะฮะ ทำงานอีกสองวันนะ ก็จะหลุดพ้นจากขุมนรกแล้วฮะ กะเช้าผมไม่ค่อยชอบเลย รถมันเยอะกะเช้า ผ่านแยกนี้ไปก็น่าจะโล่งนะ รถน่าจะเลี้ยวเข้าซอยนี้เยอะฮะ นั่นไงเขาเปิดไฟเลี้ยวกันละ อ่าคันนี้เขาเปิดไฟเลี้ยวแล้วเขาจะเลี้ยวแล้ว โอเคเลี้ยวหลายคันอยู่ โอ้เมื่อวานแมคโครมา clearing ฮะเขาเรียก clearing นะ รู้สึกโล่งฮะ แต่งานยังไม่เรียบร้อยนะ หรือว่าเขาจะปล่อยไว้แบบนี้ ปล่อยไว้ให้แห้งแล้ว อื้อหือทั้งขาเข้าขาออกเลยรถวันนี้ เยอะจริงๆอะ กัดแซงก็มีเอ้าแซงมาแซงได้แล้วโอ้ โอกาสมาแล้วฮะ เราต้องรีบคว้าไว้ รุ่นอื่นไม่รู้ทำได้หรือเปล่านะ แต่น้องซ่าเนี่ย สบายๆฮะ น้องซ่าเนี่ยมันออกตัวเนี่ยต้องต้องบอกเลยว่ามัน เยี่ยมยอดมากฮะโอ้โหต้องใช้คำว่าเยี่ยมยอดเลยนะ โอ้คันนี้เปิดไฟสูงมาเลยฮะ <laughs> หลบไปหลบไป อันนี้คือเลนของฉันนะ <laughs> แหมข้างหน้าผู้สาวฮะ ผู้สาวเขาก็จะขี่รถแบบ ระมัดระวังอะ เฮ้ยมันมีช่องว่างอยู่ <laughs> ผมนี่พร้อมที่จะเสียบอะ เสียบอย่างเดียวครับผมอะ บึ้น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  บึ้นบึ้น บึ้น บึ้นโอ้ ภาคยังกับเด็กน้อยเลย เอาละพี่ใหญ่ สามช่ามาแล้ว เจ็ดโมงยี่สิบเจ็ดนาทีฮะโอ้โห ถือว่าทำเวลาได้ดีฮะ <laughs> ทำเวลาได้ดีช่วงท้ายนะ จะว่าไปก็เกือบช้านะ ช้าครับคันนี้ช้า ไม่ทันใจวัยรุ่นเลย วันนี้ก็เรื่อยๆฮะในนิคมรู้สึกว่ารถไหลเรื่อยๆนะสบายๆครับเช้านี้ อ่ะโอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ